สวัสดีครับคลิปนี้มาชมมาดู คานแกงส้มนะครับแกงเหลืองปักษ์ใต้นะครับ เนี่ยนะครับ ขั้นตอนแรกละลายเครื่องเรียบร้อยละเอียด แล้วก็เดือดนะครับ พอปุ้งเดือดอย่างนี้แล้วก็ใส่ปลากระพงเข้าไปนะครับ ใส่ปลาเข้าไป แกงเหลืองปักษ์ใต้นะครับ นี่คือแกงส้มแกงเหลืองปักษ์ใต้แกงใต้ใต้นะครับแกงปลากระพงนะครับ พอปลาสุกแล้วนะครับอยู่ในหม้อแล้วปลาสุกแล้ว ก็จัดการเลยนะครับอันนี้ก็ นำมะเขือใส่เข้าไปเลยนะครับปักมะเขือนะครับ ใส่เขือไปเลยนะครับ เป็นปักนะครับแต่ให้เดือดก่อนนะครับไม่นั้นมันจะคาวนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็รออีกสักพักหนึ่งนะครับสักแป๊บหนึ่งกี่นาทีก็ได้ก็ดูเอาเองว่ามันเดือดหรือยังแล้วก็ใส่ส้มไปอีกนะครับ รอแป๊บเดียวนะครับ พอมะเขือสุกเต็มที่แล้วนะครับดูว่าตาตีของมันจะเปื่อยแล้ว แล้วก็พอดีแล้วแต่ท่านนะครับแล้วก็ใส่ส้มไปเลยนะครับ แล้วก็เสร็จเรื่องเลยออกมาทานได้เลย ของมันนะง่ายๆนะครับ ทำไม่ยาก แกงเหลืองปักษ์ใต้แกงส้มนั่นแหละ นี่นะครับดูสีของมัน เนี่ย ในปลากระพง รสเลิศเลยนะครับ เครื่องก็ไม่ยากแล้วครับมีขายเยอะแยะช่วงนี้ ที่ในห้างดังๆก็มีเยอะแยะไม่ต้องบอกห้างไหนมันก็มีขายนั่นแหละ เครื่องปักษ์ใต้มีอยู่ทั่วประเทศไทยแล้วช่วงนี้ ใครก็ทำได้นะครับนี่คือคลิปแนะนำนะครับ คลิปนี้แนะนำการตำ แกงส้มปักษ์ใต้หรือว่าแกงเหลืองนะครับ น่ากินมากครับ ดูนะครับ เห็นไหม จะยกได้แล้วแต่ท่านนะครับจะกินแบบไหน มันเดือดอย่างนี้ ต้องขึ้นไฟอย่างนี้ถ้าขึ้นไฟน้อยมันจะมีอาการ กินไม่อร่อยมันจะคาวนะครับ กลิ่นมันจะไม่ดี แกงส้มมันต้องไฟต้องถึงด้วย ขั้นตอนแรกเอาใส่เครื่องเข้าไป ละลายเครื่องให้ละเอียดแล้วก็ เปิดไฟให้เยอะ พอเดือดแล้วก็ใส่ ปลาเข้าไป เราใส่ปลาพอปลาสุก เดือดเต็มที่ แล้วก็ใส่มะเขือไปครับ แล้วก็เดือด แล้วก็ยกมาทานได้นะครับ นี่แหละ แกงส้มปักษ์ใต้แกงเหลือง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ผมด้วย แค่นี้นะครับ คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ